อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องสฟีฟ่าสปาร์กี้เจอสิ่งเวิร์กอย่างเช่นเคย
รอผมก่อน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมซูชิสยองขวัญกันนั่นเองกับพี่เหมียวหอยห้อยกันนั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมเป็นตุงตุงซากุระอีกแล้วพี่เหมียวก็เป็นปลาเหมือนเดิมนะครับเอ๊ะ
บ้าเลย
<laughs> นี่เป็นสองผู้เล่นตรงนี้เร็วเร็ววันที่มีคนมาเร็ว
กระดอกกระดอกดิ
เร็วคิวซารุอะไร
กดกดปฏิบัติดิกดดิ
เร็วรีบกดกดแล้วเหรอกดแล้วโอเคเย้ออกจากที่นี้เลยนะเอาเนี่ย
ออกไปแล้วผมออกจากคิวแล้ว
เฮ้ยไอ
อ้าวโอ้โหไม่ผิดนี่ตอนกลางคืนแล้วนะ
เนี่ยตึกตูซากุระเนี่ย
ไม่ใช่ตอนกลางคืนแล้ว
โดเจสี่สิบแปด
เนี่ยเราไม่ดีเลยเน็ตผมไม่ดีเลยอะ
เอาเราพี่เมียมัน
ไม่ต้องรอ
ไม่เร็ว
<laughs> กำลังหลับ
พี่เมียนะร้านเราอยู่ตรงนี้นะพี่เมียแต่ว่าโอเพนยี่สิบสี่เหรอ
อืมตอนกลางคืนแล้วนะ
อือ
ไม่ได้ทำงานตอนกลางคืนทำไมก็ให้
แล้วพี่เมียพี่เมียต้องปิด Wi-Fi แล้วพี่เมียก็เปิดเน็ตเฮ้ยใครใครวะ
ก็ไงคนนั้นเนี่ยอาเคโช
ชื่อเซซี่
เราไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ขออนุญาต
เฮ้ยอย่า เห็นแล้วแล้ว
ก่อนจะก่อนจะได้ ก่อนจะได้
เร็วเดินสิ ไปสิ นู่นฝั่งนู้น
วิ่งเร็วมากอะ วิ่งเร็วมากอะ
เราก็วิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็วเหมือนกันเลย แต่ที่บอกว่าอะไรวะ
น้องวิ่งดิ น้องวิ่งดิ
เข้ามาในบ้าน
มองเราดิ
ฮันแด่เอาหาย
ไหน ไหนไหน
เอาอยู่ไหนเอาอยู่นี่ แล้วลูกค้ามาถึงโอเค
เราจะด่าลูกค้าบอกว่าไม่ใช่ ลูกค้าไป มา ร้านปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีคนมา
โอเคสวัสดีครับที่ผมขอไปช่วยยกมา
ไปไหนอ่ะอุ้ยเราออกไม่ได้ มีคนมาปะวะ
นี่
เฮ้ยนี่ไง พี่เมีย
ลูกค้าหนีไปไหนลูกค้ามานี่ ลูกค้าคุยกับมันลูกค้า
แล้ว
ลูกค้าคุยกับมนุษย์หมาป่ากับทุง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 สามเลย ลูกค้าน่าจะบอกว่าตอนนี้
เฮ้ยเขาบอกว่าเขาต้องการแซลมอน
เอ้า มันเปิดตอนกลางคืนนะไม่ใช่มาถึงมันเปิดอ่ะ เอาเจ้ามาดี ทำซูชิให้เราอย่างนี้เดี๋ยวไม่ตายนะ
นี่ก็ศพตรงไหนอะ
ว่าดิ
อ๋อดิ เจ็บแล้ว
ขอบคุณครับ ขอเอาเงินไปขายนะครับ
โอ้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  โอ้เก็บบักเก็บบักไหนวะ อ๋อ รับจาน ไหนไหนจาน อ๋อนี่ จาน
อยู่ไหน
มาตรงหน้าลูกค้าโอเค
วางแล้ว อ่ะกินกิน
เอาเก็บบัก เก็บชามไปแล้วแล้วไงต่อ
ชาม
ไม่คน
หยิบชาม
อ๋อ นี่ ชามคว้า ไปชาม
ใช่มันขนมปังอ่ะ
เอาผ้าจากที่จะเก็บเอาอีกแล้วเอ้ย ป้าเอ้ย
แล้วลูกค้าไม่พอใจ เห็นข้าวไหมเห็นข้าว
ลาบพุง
แล้วทำไง เก็บปลาแซลมอน เอาไปไหน
ไปหยิบปลาแซลมอนก่อนพี่
เอาปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนมีสดอ้าวทำไมปลาแซลมอนหน้าตาเป็นเยี่ย ฮะเนี่ยเหรอปลา
<laughs> อะไรเนี่ย
แล้วกินแบบสดๆเลยเหรอ กินแบบสดๆเลยเหรอ
เรากินทั้งปลาเลยเหรอ
จริง
กินทั้งปลา
เจ๊แก่เขาบอกว่าสวัสดีตอนกลางคืนเพื่อเธอขอบคุณโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเขาไปยังไงเขากลับยังไง เขากลับยังไง เอ้าเขาไม่ได้เอารถมา
เมื่อกี้เอารถมาเนี่ย แล้วไหนรถเนี่ยแล้วเราจอดไว้ไหนลูกค้ามาแล้ว
นะ อ้าวหายอ๋อนี่นี่นี่คันนี้คันนี้ รถคันนี้
ออกไปแล้ว
ลูกค้า เป็นรถบรรทุก
แมวในฟีฟ่าได้เสียง คนเป็นแมวว่าไงนะไม่รู้เหตุผลว้าวดูปลาก่อน ปลาสวยงามมากเลย
แล้วมันไปไง แล้วไปทางไหน
มันบอกว่าตรวจสอบเสียงที่ ที่อะไร
แล้วไปไงก่อนทางนี้ อ๋อนี่ไง คืออะไร
แล้ว อย่าบอกว่าจะเอาปลาแซลมอนให้มันอ่ะ
จริง รับชามสำหรับแมวฮะ
แมว
เดี๋ยว
แมวกินเป็นเหรอ
เดี๋ยว ไม่ได้ใส่อะไรเลยวางเพื่อ มองไม่เห็นแมวเลยไหนแมว
เอาปลาแซลมอนเอาแล้วเอา
ฮะเดี๋ยว วางตรงหน้าแมวเมีย
เราเอาไม่ต้องเอาเข้า เอา
เสร็จแล้ว
แต่เรามีชามอยู่อ่ะเอาแล้วทำไง
แล้วเอาไงดีอะทีเนี่ย
เรามีชามอ่ะ <laughs> แล้วแมวกินแล้วแมวแมวคือคนยังไงอ่ะ มันคือคนเหรอนะ
แมวกินแซลมอน
เราพายุสตีลูกค้าออกจากบ้าน ลูกค้าจน
คุณเบลลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้าไปดีเอาปิดประตูด้วย ปิดประตูเอาปิดไปดิ เอาปิด
เขากำลังเดินมาแต่ทีนี้เราเห็นมีคนไปจอดรถแถวๆตรงนั้น ยังไงมาแล้ว ไอ้เปิดประตูเองได้
โอเคมันคือเอ้าเอา
เขาเป็นผู้หญิงเอเชียเดี๋ยวเราไปยืนรอเคสตรงนี้เลย
ฮะเราคุยไม่ได้อ่ะ เราจะพูดได้ยังไงอ่ะ
คุณ ภาพ
เราถือชามอยู่อ่ะ <laughs> เราถือชามอ่ะ <laughs> เราไม่ต้องเกลียดเราถือชามไว้อยู่ เราแปลว่าเราจะหยิบปลาแซลมอน กินสดเลยเหรอเนี่ยจะบอกให้แมวอ่ะกินอ่ะ คาปูชิโนอาซาซิโน เฮ้ยด้านบนมันมันมีเสื้อผ้าอยู่ด้านบนอะเสื้อผ้าของเชฟอะ เงินสด
พี่เมียหยิบมือสดไปก่อนเลย
ต้องใส่ชามเดี๋ยวต้องใส่ชาม ให้ลูกค้าไปดูค้าบอกว่าอุ้ยไม่เอาชามไปทำไม เอาชามเอาขโมยเงิน เดี๋ยวจะได้กินนะลูกค้าบอก ชามเอาแล้วนะ เอาเรารับแล้ว แต่ไม่
อะไรชามอ่ะ พี่เมียชามของพี่เมีย ไปหยิบมา ไปให้เขา
ก็จะวางไง
น่าจะคว้าน่าจะต้องรู้รู้ชามที่พี่เมีย รับข้าวจากที่จะเก็บอะไรวะเนี่ย
ดูข้าว เดี๋ยวจะเอาปลาแซลมอนสดๆแบบนี้อีกอะ
อ่านรับไม่ได้นี่
เอาระวังเอ้าไม่เข้า แต่ว่าจะ
เอา ชิป
รับเบกกี้คืออะไรรับเบกกี้
เอาหาย
เอาสีของเบกกี้อยู่นะ
รับแม็กกี้ไหนอะแม็กกี้
เบกกี้
ซื้อแม็กกี้เหรอ
S S S อีฟ้ามันไปไหนอะ กระบอกซูชิ พาสเตอร์ซูเตอร์ซูชิ ฟีฟ่าไม่เห็นนะ
ฮะ
ทุกคนเอาฟีฟ่าพูด
จะพูดแล้ว ทุก
ได้ได้ได้
ทุกคนตะกี้นี่ผมเห็นไอ้เนี่ย เฮ้ยที่ที่ใครอ่ะ อ๋อ
แล้วค่ะน่าจะว่าไปบ้าน ผมหิวแล้วผมจะ บอกว่าตัวสองที
สำหรับข่าวใดๆ อะไรข่าวอะไร
เอาวิแอตคอคอฟฟี่
อืม
เขาก็ตอนกลางคืนแล้วนี่ร้านก็ต้องปิดดิ แล้วจะมาทำไมตอนกลางคืนทำไม
ก็เนี่ยพี่เมียมาดูป้าย
Open Future Hour เมื่อกลางกลางคืนแล้วนะมันเปิดแล้วเหรอเนี่ย
มันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้วยัง
ยัง
ฟีฟ่าต้องแอบอ่ะ เอามันแอบไปเลยเราให้ฟีฟ่าเดี๋ยวฟีฟ่าโดนขโมยอ่ะ เป็นไงแบบนี้ แต่ว่าลูกค้าคือโจร โจรจะปิดหน้าโจรอ่ะ เมื่อกี้โจรอ่ะ โจรโจรดูปลาดิโจรไม่สนใจปลาเลยปลาได้สุดจริงๆกินเลย
ฮะ ฮะ เดี๋ยว มีคนมา บิ๊กแมน
อย่าบอกว่ามันคือโจรอ่ะ อย่าบอกว่ามันคือโจรอ่ะ
จริง
อืม มันต้องคุยกับมัน อะไรวะอะไร อุ้ยไหนบอกอันไหนบอกอะไรอื่นมัน รู้สึกก็น้อย ราคาหนึ่งเก้าเก้าแต่ว่าจะไม่มากิน ไม่จำดิ
ไม่ต้องนะเมีย
มันไม่เหมือนอ่ะ ต้องไปกินข้าว รักเล็ก
แม็กกี้
เล็กอยู่นี่
อยู่ตรงไหนแม็กกี้อ๋อ
บอกว่าซูชิอ่ะเมื่อกี้มันทำเป็นซูชิ ลุกขึ้นคนลุกคนลุก เอ้ากินเร็วมากเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
อืมก็เร็ว
กินทั้งชามเลยอ่ะ
เรารับก่อนค่อย
กินทั้งชามเลยอ่ะประหลาดปะเนี่ย
เรียกอะไรเมื่อกี้ร้านไม่กี้โจรเหรอเมื่อกี้โจรมันผ่านไปอ่ะ จากจาวสแกน เนาะสอง เก้า มันไป ไหนนะเอ้าแล้วนี่เปิดนาฬิกาเลยอะ นาฬิกาล่ะนาฬิกาไหน
อุ้ยอุ้ยใหญ่ยัง ได้ดูสิ
เชสลี่อยู่ที่นี่อ่ะอย่าบอกว่าจะอยู่ที่นี่อ่ะ อยู่ทุกคืนอ่ะอย่าบอกว่าจะอยู่ที่เนี่ย เชื่อเราดิ
หรอ
อืมมันเหมือนอ่ะ เหมือนอยู่ที่นี่อ่ะ แล้วทำไมไม่
เอ้ามันโผล่มาเอง
อะไร เห็นไม่กว่า เอ้าเนี่ย ไม่กว่า
นะ
ไม่กว่ากับด้าน ไม่กว่ากับด้านมันช่วยได้ ดูดิดูเราดิดูเราดิก็ตลกอ่ะ ไม่ว่ากับกับด้าน
นะ
ดิ กับด้าน แล้วจะดูท่าอื่นเหรอ แต่บอกจะถือท่าอื่นอะ จะถือท่าอื่นมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย มันจะคิดว่าจะได้กิน อ้ามเร็วได้ไงอะลูกค้าไปกินเร็วมากเลยนะ ไม่เสียงอะ
โอ้ อ้าวใครเป็นคนทำอันที่เก้า ใครอะ
ฆาตกรไหม ขโมยไงเมื่อกี้
ว้าว
นอนนอนสามทุ่มแล้ว
ยัง
ยัง
สามทุ่มแล้ว เร็ว
ยัง
ยัง
ถ้าเกินนั้นเดี๋ยวจะไม่ดูนะ
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่
อย่าบอก อย่าบอกฆาตกรจะมา ดูฆาตกร โอ้ยทำไมเขาล่ะ ไม่อยู่ตรงนั้น
อืม แล้วใครเป็นคนขับเนี่ย
เดี๋ยวบอกว่าอากาศขับเองอ่ะฟีฟ่าขับฟีฟ่าขับ
ไม่ใช่ พี่เบียร์ครับ เอาเชฟซี่
เร็ว
อยู่ที่เดิมอีกแล้ว
เจสซี่ที่ เจสซี่ ที่ว่าเจสซี่นอนทั้งคืน จริงแต่เจสซี่ไม่นอนทั้งคืนเลย
เซ็กซี่นอนอยู่ที่นี่ เชื่อดิ แล้วดูลูกค้าประจำดิ
เคโช หืม เคโชมามาทำ มาทำงานที่นี่เหรอ มันหมดแล้วอ่ะ จะบอกว่าฆาตกรจะมา
ไม่บอก
งั้นตัวอื่นมันก็มีอยู่ที่นอน ซูจิ มันมันเหลือเยอะเลย
จริง
อืมมันอามันอาจจะมีเหลือเยอะมากกว่า
เอารถบรรทุก อยู่ข้างหลัง
เราคือลูกค้าเอ้า ไม่คิดอะไร เราเป็นลูกค้าเรามาแล้ว
เขาเข้าไปอยู่ในบ้านก็แล้วกันน่ากลัว
เซนจิน่าจะขี้เกียจอะ เซนจิน่าจะแบบขี้เกียจอะ แต่บอลนี่ตรงนั้นไปตรงนั้นไป ห้ามเห็นไฟ แล้วห้ามไปก่อนเลย
ไปที่ร้านค้าชิบหายเลย
ดูจะทำอะไร ก็คือเซนจิ ไม่อยู่ในโอ้โห ไม่ขวากระโดดกระโดด เลยเพื่อความเร็ว
นี่เหรอร้านค้าแล้วใครเป็นคนขาย ซุปเปอร์มาร์เก็ต
มันจะต้องมาแค่แค่เกิด อ๋อ
ใครเป็นคนขาย
เหลือข้าวอ่ะ ไหนไม่ข้าว
นี่
จะใช้ที่ไหน
ทำไมไม่ชอบพิมพ์จุดๆๆอ่ะ
แล้วออกสิ ถึงไม่กลับไป ดูที่มันจะมันไม่เหมือนกัน แล้วออกแล้ว
เอาละจ้าอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอะไร อุ๊ยอะไร ไหน
เกือบจะโดนรถชน อุ้ยเอาเข้าไปดิ มีข้างๆอย่างเมื่อกี้อ่ะ เอา
เราไปกดไม่ได้
อ๋อนี่ไงถุงข้าว รอ นั่งกดถุงข้าว
อ้าว
ลูกค้าเดินค่ะ อะไรยาย
นับหนึ่ง
จบแล้ว
ไปทุกคน ไปทุกคนรอลูกค้ามาก่อนนะครับ โอเค นี่ไงมีคนมาแล้วพี่เบียร์
มันมีคนรออยู่หรือเปล่าอ่ะ รออยู่
พี่เบียร์นะ
อืม
อยู่เลยเลย เนี่ย ก็เดี๋ยว
อืม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ <laughs> อ่ะสวัสดีครับช่องผมชื่อว่าฟีฟ่าสปาร์กี้จูราสสิกนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับโอเคนะครับ พี่อย่าไปต่อเขาทำไม ตุ้งตุ้งตุ้งทุกคนทุกคนตุ้ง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 
อืม
ทำไมถึงเราซื้อข้าวมันราคาแพง
ต้องการจาน
ทำไมถึงเราซื้อข้าว
หยิบเงินสดพี่เหมียวหยิบเลย
ทำไมถึงเราซื้อข้าวมันแพงแต่ทำไมถึงราคา
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะมาหยิบจานแทนนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องหยิบจานหรือเปล่า
แต่ ทำไมถึงเราขายแล้วได้ก็แต่เราขายได้เงินน้อย
เร็ว ว่าแล้วก็ต้องหยิบจาน ลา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 ชิคกี้ชิคเก้นรีบเริ่มแต่ชิคเก้นเดี๋ยวเราพิมพ์ชิคเก้น
ฮะ
รีบเริ่มแต่ชิคเก้นเดี๋ยวเราพิมพ์ชิคเก้นตีบเริ่มแต่ชิคเก้นว่าเซชิคเก้นตีบเริ่มแต่ชิคเก้นเปิดละชิคเก้น รีบเริ่มแต่ชิคเก้นเราแต่ชิคเก้น ชิคชิคเก้นชิคเก้นชิคเก้นบานาน่า เอาเราชามมาเพื่อ
แล้วพี่ก็จะหมดแล้ว
แม็กกี้ก็คือชูชิ เนี่ยนะ
เราจะบอก
ของที่เองอยากได้ เนี่ยแล้วว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดอะ
อะไร เราเจอแมวมาบีบแมวที่เราเลี้ยง
เคปิดประตูก่อน เปิดแล้วก็ไม่ปิดเนาะเดี๋ยวจะโดนเลยจ่ายค่า ปรับ โอ้โหขนาดนี้ทุกคนถึงขั้นต้องจ่ายค่าปรับเลยเหรอ
เสร็จหรือยัง
ยัง ทุกคนผมว่าลูกค้าผมว่าอ้าว อะไรวะ อ่ะส่งคนคนเดียวไปเลย
อ๋อแม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้
ไม่ได้กดเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
อ๋อแม็กกี้แม็กกี้ก็จะหมดแม็กกี้อ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้จะหมดเลยแม่เหลือแค่หนึ่งอันนี้ รีบไปรอที่ราคาเลย
มันก็จำไม่ได้เลย เป็น ช่วงที่ร้านค้าทอง
ซูเปอร์มาร์เก็ต เอาเข้าได้ <laughs> เอาแล้วลูกค้ามาถึงเอ้าทำไมไม่รอแม็กกี้อะ แม็กกี้จะหมดนะ
ถ้าเป็นแม็กกี้หมดโอ้ต้องไป จะต้องรอให้หมด
ไปแน่ๆเช่น ร้านค้า มีลูกค้ามาแล้ว
เราเก็บลูกค้า
ทำไม เนี่ยลูกค้ากำลังมาเนี่ยนี่ไงลูกค้า
ซื้อข้าวเราสิ
นี่ไงลูกค้าทุกคนลูกค้า warp มา ทุกคนลูกค้า warp มาทุกคนดูดิ
อืม
ลูกค้า warp มาทุกคน
มันไม่มาก
คุยกับคุณปู่
นอนหรือยัง
โอเคเขาเป็นปู่ทุกคน พี่เมียอยู่ไหน
ไม่
เสร็จหรือยัง
ตาย
ก็ได้ยินเสียงมันพูดไหม โอเคทุกคน มันจะทานอะไร อ่านไม่ออก
แล้วก็คือ
เป็นคนไทยเว้ย
ยายพี่
หยิบเงินสดไปหยิบเองนะเมียเมียไปหยิบเอง แล้วว่าเราจะมาหยิบข้าวเราก็หยิบชาม
โอ้ยลุงกัน
ราคาเลย
สองคนนี้แหละ
พี่แบบไม่ต้องไป
ป่า
ฮะ พี่เบียร์รอแป๊บนึง
อยากไปเรียน
โอเค
ให้ให้เราหนึ่ง
เอ้า เมื่อกี้ จะหมดแล้วเอาหมดแล้วใช่ พี่เบียร์มันหมดแล้วเมื่อกี้ เราว่าเราต้องน่าจะคุยกับเซซี่แน่เลย เราว่าน่าจะ คุยกับเซซี่
ใจเหยียบ
เหยียบหัวผัว
เหยียบเหยียบเหยียบ
บิกกี้หมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้มีคนจะไม่เป็นไรเลย
ต้องเข้าได้คือ
เอ้า
เอา
เราไม่ขึ้นเลย
เอาแม็กกี้อ่ะ ไม่แก้หมด
ไม่สนใจไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวจะโดน น่ากลัว นี่ไงเห็นละเห็นแล้วแล้วจ้ะ อ้าว ต้องหนีจากมาสามสิบวินาทีที เข้ามาเมีย เมียเร็ว เข้ามา ก็ปิดประตู ต้องหาก้าหนึ่งหนึ่งตรงไหน นี่ พี่เบียร์โทรหาเลยทุกคนตะกี้นี้ผมตกใจเลยผมปิดประตูใส่หน้าพี่เบียร์ ทุกคนผมปิดประตูใส่หน้าพี่เบียร์
เพื่อนจะตายแล้วเพื่อน
เอาที่แล้ว แล้วต้องออกไปข้างนอกด้วยพี่มิว เราก็ต้องออกอ่ะ พี่ไปแล้วจ้าดีแล้วจ้า น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว พี่อะจะโหวตอันไหน
นั่นไหนห้องน้ำ
เอาเลย
ฟีฟ่าหยุดคิดหยุดคิด
อะไรวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เราว่าเราจะเลือกกลับไปที่ไอ้นี่แล้วเรา คลิปนี้ก็จบแล้วแค่นี้ครับ